ครูเอลล่า หญิงสาวผู้คลั่งไคล้แฟชั่นขนสัตว์ ทาปากแดงทำผมสองสีแถมยังถือบุหรี่ติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ เธอผู้นี้นะคะมาจากคนจริงๆค่ะ เขามีชื่อว่าทอลูล่าแบงค์เฮดนั่นเองนะคะ เขาเนี่ยบุคลิกคือเป็นคนที่พูดตรงๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ติดบุหรี่มากนะคะ เขาเนี่ยสูบวันหนึ่งนะคะ มากกว่า 100 มวนเลยค่ะ และชอบกินเหล้าด้วยนะคะ วันหนึ่งเนี่ย2ขวดเลยค่ะ ซึ่งจริงๆอ่ะเยอะมากเลยนะคะ แล้วนอกจากนี้นะคะในการ์ตูนดิสนีย์ก็เลยหยิบเอา character ของคนนี้นะคะ มาทำเป็นหนังในเรื่องของ 101 ดัลเมเชียน ก็คือตัวครูเอลล่าอย่างที่ทุกคนรู้จักกันค่ะ แถมยังหยิบเอาพฤติกรรมนะคะของผู้หญิงคนนี้ค่ะ อย่างเช่นการขับรถหรูนะคะ รวมถึงมีนิสัยพฤติกรรมแย่ๆในการขับรถนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะครูเอลล่าตัวจริงนะคะ เขาก็เสียชีวิตตอนอายุ 66 ค่ะ ที่เขานะคะเป็นโรคปอดบวมนั่นเองค่ะ ถึงแม้ว่าตัวจริงแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นคนร้ายกาจอะไรขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบ ชอบแฟชั่นขนสัตว์นั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นที่มานะคะที่ดิสนีย์นะคะหยิบการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ โดยได้ inspiration ได้แรงบันดาลใจมาจากเธอผู้นี้นั่นเองค่ะ ใครนะคะที่มีครูเอลล่าเป็นแบบแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นตัวละครตัวร้ายที่ชื่นชอบ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้เนยไปแล้วนะ บ๊ายบาย